กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ผมเราก็อยู่กับหนึ่งในสุดยอดเทศกาลสุดคุ้มประจำปีผมกับเทศกาล Black Friday ก็เรียกได้ว่าเทศกาลมาคราวนี้ผมจะมีสินค้าอะไรกันบ้าง skin อะไรกันบ้าง หรือตัวละครอะไรกันบ้าง ที่มีความน่าสนใจในการลดราคามากสูงสุดถึง 50% ก็มาดูกันเลย มาเริ่มกับกิจกรรมแรกเลยผมกับลดแหลกต้อนรับ Black Friday Shop ก็ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 ช่วงด้วยกันผมช่วงแรกเนี่ยก็คือเราจะสามารถซื้อเคฟลดราคา 50% ได้ครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยซื้อถึง 30 กล่องปุ๊บ ก็จะปลดล็อกในส่วนของอย่างที่ 2 ก็คือ confirm ว่าจะได้ในส่วนของตัวไอเทมแจ็คพอตเลือกไปเลยได้ 1 ชิ้น โดยส่วนของตัวละครที่เป็นเครปกล่องครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวตามนี้เลยผมก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อครบ 30 กล่องก็ใช้อยู่ที่ 900 CP เนี่ยก็จะสามารถเลือกลุ้นรับเปิดในส่วนตัวแจ็คพอตให้เราเลือกได้ 3 อย่างก็จะมีตัวละคร Reaper แล้วก็ตัวละครอเล็กรวมถึง 8,000 เครดิต อันนี้ต้องบอกเลยว่าราคา 900 CP ผม confirm ตัวละคร 1 ใน 2 ตัวนี้แบบแน่นอนนะสำหรับคนที่ซื้อครบ 30 กล่อง เอาล่ะเพราะฉะนั้นก็มาจัดกันดีกว่าผมต้องบอกเลยว่าการเปิดเนี่ยโหราคานี่มันถูกกว่าเดิม 50% เลยเนี่ยเป็นอะไรที่พี่ลิงมองว่าโคตรคุ้มเลยผมโดยเฉพาะคนที่มี CP น้อยๆเนี่ยเรายังไม่มีตัวละครเหล่านี้เลยเนี่ยเราก็สามารถเลือกที่จะเปิดลุ้นรับตัวละครเหล่านี้ได้นั่นเองเนาะและแน่นอนสำหรับคนที่ซื้อครบแล้วผม 30 กล่อง ก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของตัวแจ็คพอตได้ผมซึ่งตอนนี้พี่ลิงมีตัวละครทั้ง2ตัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแจ็คพอตมันก็เหลือเพียงแค่ชิ้นเดียวผมก็คือตัวเครดิต 8,000 เครดิตนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าใครที่อยากได้ตัวละครราคาถูกๆ 900 CP 2 ตัวนี้ก็ confirm แน่นอนว่าออกให้ชัวร์ๆเอาละแล้วก็ได้เวลามาลุ้นที่เป็นเคปกติกันบ้างผมเมื่อกี้เนี่ยพี่ลิงซื้อไปทั้งหมด 30 เคครับผม ก็แน่นอนว่าในแต่ละเกมมันก็จะมีตัวละครที่เราเลือกเอาไว้1ใน 4 ตัวตอนแรกครับผมก็มาดูกันว่า 30 กล่อง เปิดมาปุ๊บเนี่ยจะได้หรือเปล่า อันนี้คือไม่ได้นะก็คือดงเกลือไปนั่นเองนะ และถัดมากับอีกหนึ่งกิจกรรม Black Friday Sale Cyber Monday ผมก็เป็น Black Friday ที่เป็นลดราคาตัวเคปอีกอันหนึงเหมือนกันนะผมแต่คราวนี้เนี่ยเขาจะมีการจำกัดว่าในแต่ละวันเขาจะมีการนำกล่องเก่าๆเนี่ยกลับมาขายลดราคา 50% ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีกล่องอะไรบ้างที่มีความน่าสนใจตลอดทั้ง 4 วันที่เราเนี่ยจะได้ซื้อกันก็จะมีตามนี้เลยนะ โดยในวันศุกร์นี้ที่ทำคลิปอยู่ครับผมก็จะมีในส่วนของ 3 กล่องเข้ามาก็จะมีกล่องที่เป็นตัวละคร Ajax กล่องถัดมาก็เป็น Steel Blue ผมที่มาเป็นเซตทั้งหมด 3 กระบอก กล่องที่ 3 อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่เป็นตัวละครที่เป็นทหารนะผมเท่ๆมาให้เราทำการสุ่มได้ ซึ่งแน่นอนว่าใน 3 กล่องนี้กล่องที่น่าเปิดที่สุดในวันนี้เนี่ยก็คือกล่อง Steel Blue เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหนึ่งในปืน skin ที่เรียกได้ว่าดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือตัว Type 25เองผมโดยสำหรับตัว Type 25 Steel Blue เนี่ย ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน skin epic ของตัว Type 25ที่ red dot ดีที่สุดในเกมครับผมก็คือมันบังหน้าจอน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงก็เลยแนะนำว่าใครที่เล่น Type 25เป็น main meta ช่วงนี้ ยังไม่มี skin ดีๆ ในระดับ epic ใช้ตัว Steel Blue คือตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดในการใช้งานนะ เพราะว่ามันมอง dot ง่ายที่สุดนั่นเองเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่เป็นการเสียเวลาผมก็มาเปิดสุ่มกันดีกว่า ก็พี่ลิงเคยเปิดไปแล้วครั้งที่แล้วผมตั้งแต่สมัยนู้น30 กล่องก็ได้มา 3 ชิ้นนะผมก็มาดูก่อนว่าเปิดเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยลดราคาเนี่ย 50%เนี่ย 10 กล่องครับผม 200 CP ตกประมาณกล่องละ 20 CP เท่านั้นเนี่ย ตัว Type 25เนี่ย skin นี้จะออกให้หรือเปล่านะแต่บอกเลยว่าของมันต้องมีอ่ะ Type 25 skin นี้ผมเพราะว่ามันดีจริงๆเนี่ยแล้วตอนนี้ Type 25มันเป็น meta ด้วยเนี่ยยังไงก็ควรมีโดยเฉพาะคนที่ยังไม่มี skin Type 25ที่เป็น Legendary เนี่ยพี่ลิงบอกเลยว่า skin ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ควรจะมีให้ได้นั่นเองนะ แต่ต้องย้ำก่อนว่ามันก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนด้วยผมว่ามันจะออกให้หรือเปล่า เพราะว่า rate ในการออกเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่ามันก็อยู่ที่ดวงนะบางคนเปิด 10 กล่อง 20 กล่องออก บางคนก็อาจจะต้องเปิดเยอะหน่อยแต่อย่างน้อยมันลดราคา 50%นะผม มันก็มีโอกาสที่คนดวงเกลือเนี่ยจะประหยัด CP มากขึ้นนั่นเองนะ นี่เราก็จัดมากันเยอะแล้วผม ยังไม่โผล่มาอ้าวมาแล้ว ประมาณ 40 กว่ากล่องนะ เปิดในช่วงลดราคา ผมก็อยู่ที่ประมาณเกือบ800 กว่า CP ถึง 1,000 CP พี่ลิงว่าตัว skin ปืนเนี่ยก็น่าจะออกแน่นอนนะ แต่ก็อยู่ที่ดวงด้วยว่ามันจะออกเยอะหรือว่าออกถี่ขนาดไหนนะ ก็ปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วผมสำหรับตัว Type 5 skin epic ตัวนี้นะ และก็เลยว่าใครอยากดู skin นะผมก็แน่นอนว่าในช่วงท้ายของตัวคลิปเดี๋ยวพี่ลิงก็จะเล่นตัว Type 25 skin ตัวนี้ให้ดูว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงอยากได้ตัว Type 25 skin นี้นะ กลับมากันที่กิจกรรม Black Friday กันต่อผม วันถัดมาที่เป็นในช่วงของวันเสาร์ ก็จะมีในส่วนของกล่องใหม่เพิ่มมาอีก 3 กล่อง ก็จะมีกล่องที่เป็นตัวละคร นิกโต้ กล่องที่เป็นตัวละคร UDT แล้วก็กล่องที่เป็นตัวละครเยเกอร์ผม 3 ตัวนี้มา ซึ่งใน 3 อันนี้พี่ลิงรู้สึกว่ามันยังดูเฉยๆนะ ยังไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นพิเศษผมแต่ถ้าเกิดว่าดูดีๆหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นตัว Arctic พันผ้าผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรายที่น่าสะสมของ skin Arctic นะ ถัดมาในวันอาทิตย์ครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าน่าเปิดจัดๆเลยผม โดยเฉพาะในส่วนตัวเคฟอนิเมะครับผม ใครที่พลาดเคฟอนิเมะตัวละครสกายล่าไปเนี่ย ตอนนี้ก็กลับมาวนอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมก็จะมีตัวละครสกายล่า มีปืน M4 มีปืน FR.556 มีปืน QXR ที่เป็นรายอนิเมะให้เราเนี่ยทำการเปิดหากันได้ ผมก็เรียกได้ว่ากล่องอนิเมะใครพลาดไปแล้วก็มาสามารถมาลุ้นเปิดได้ในคราวนี้ เซตถัดมาผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเซตเฉยๆไม่ค่อยมีอะไรมากผมแต่อีกหนึ่งเซตที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเซตพวกพาหนะสีทองในโหมดของ Battle Royale โดยพาหนะที่แรงที่สุดเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ไซค์สีทองคันนี้เลยที่มีเสียงเอฟเฟกต์ครับผมพิเศษมากกว่ามอเตอร์ไซค์คันอื่นๆ ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นสาย BR สายสะสมเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยก็น่าเก็บมากๆอีกเช่นกันนะผม และตามมาด้วยเซตสุดท้ายในช่วงวันจันทร์ครับผม วันจันทร์นี้ก็มีหน้าเปิดหลายอย่างมากเลยผมก็มาดูกับกล่องแรกเลยผม กล่องแรกเนี่ยก็แน่นอนว่ามีในส่วนของตัวรถถังลายพิเศษ ถัดมากับตัวเครื่องร่อน wingsuit ที่เป็นแบบ original แล้วก็ถัดมาที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะผมก็คือคลาสหมอ medic ที่เวลา heal เนี่ยเอฟเฟกของมันเนี่ยจะเป็นสีรุ้งๆครับผมใครที่เล่นสายคลาสหมอ บอกเลยว่า epic ตัวนี้นี่ต้องมีเก็บสะสมนะเพราะว่าเป็น epic ที่มีลายพิเศษ อันที่ 2 ก็ถือว่าเฉยๆผมกล่องนี้ยังไม่ค่อยน่าเท่าไหร่ ก็ถือว่าพอเก็บได้สำหรับคนที่อยากได้สะสมลายของตัวปืนเพิ่มเติม แล้วก็กล่องที่3ครับผมกล่องอุลตร้าแมนอันนี้พี่ลิงเรียกเล่นๆเลยนะ โดยกล่องนี้นะของที่เด็ดที่สุดเนี่ยก็คือปืนเฟเนตที่มี skin red dot โกงที่สุดณตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่า red dot ของมันเนี่ยเป็นเหมือนกับตัววัดพลังในดราก้อนบอลครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง skin ดีที่สุดของตัวเฟเนตเลยก็ได้นะก็จะเป็นวันสุดท้ายในช่วงวันจันทร์ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดลดยิ่งใหญ่ประจำปีกับ Black Friday ลดสูงสุดถึง 50% นะผมก็ต้องเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยของที่พี่ลิงแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปิดนะผมก็แน่นอนว่าจะเป็นในส่วนของตัว skin Type 25นี่แหละ เพราะว่าในส่วนของ Red Dot เนี่ยคือมันดีจริงๆครับผม และยิ่งเป็น meta Type 25ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นปืนให้ได้เรียกได้ว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งนะ patch ล่าสุดในตอนนี้ใครที่มี skin ตัวนี้บอกเลยว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอนในเรื่องของวิสัยทัศน์และก็ vision ในการมองเห็นนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ